หน่อไม้หน่อไม้
อีห่ามึงเขาบ่ถึกมองเลย
นี่นี่ยาดา
เขาบ่ถึกมองเลยสิโอ้ยเขาบ่ถึกน้อง
นี่นี่มา เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะหน่อไม้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ๊ะ
เออ
โอ้ยตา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 ยหลายแท้หลายว่าป๊าดหน่อไม้ หน่อไม้ ป๊า ด ป๊าดบ่ได้เอามีดมา บ่บ่เอ๊ะมาดึงกับมาดึงอันนี้ให้แน่หิไว้ มาเปิดถุงให้แน่ มาเอาถุงให้แน่เร็วๆ มาเอาถุงให้ก้อนอยู่ข้างหลังนี่น่ะเร็ว โอ้ยมันหลายอยู่ มันหลายอยู่มาดึงถุงให้แน่อยู่ข้างหลังนี่นะ
เอา
มันบ่อึดดอกหน่อไม้น่ะเร็วๆ เปิดให้แน่เปิดให้แน่
มีดูข้างในสินี่แล้วอีแดง
นึกว่าแม่นหน่อไม้สิบ่หลายปานนี้
เดี๋ยว
เร็วสิพาเข้าไป มันบ่อึดดอก ตา อีหลีใจเย็นๆมาเอาถุงให้แน่ หันละละเปิดให้แน่ทั้งหลังหันละ
ไอ้ที่กูเตะเอาอีห่า
ป๊า ดบ่นึกว่าหน่อไม้สิบ่ปานนี้บ่เคยพบเคยพ้อ ป๊าดแอะ
เขาหนวดแตกนี่เอา
เอาเอาออกเปิดออกอยาสุดา
ขอโทษขออภัย
เออขอโทษขออภัย
เจอเจอ
ป๊าดตาตาแม่นอีหยังนี่น่ะ
นี่นี่เอาเอาเข้ามา
เออแม็กซี่แม็กซี่วางวาง
เรื่องวันนี้เข้ามา
อุ้ยบ่เอามีดเด้ออย่ามาเอาให้เด้อมีดนี่
นี่นี่เข้ามา
อุ้ยอุ้ยแม็กซี่แม็กซี่ป๊า
เอาซีให้ซีให้
ด ของจูนพูน
ตายกูเอา
พ่อแม่พี่น้องจ๋าหน่อไม้ให้เฮาไปมื้อนี้ป๊าด Farang Fang Kong สะอ่อน เคยพบบ่เคยพ้อหลายคักหลายแน่พุ่นน่ะมันหังยาวขึ้นยาวจ้ะ ขึ้นยาวก็หักเอาหักเอาเลยเพราะว่า ถ่ายก็บ่สะดวกปานใดมันมันอันนั้น มันบ่มีสถานที่ถ่ายมันใกล้ หน่อไม้กับคนละอยู่ติดกัน ยื่นแต่มือเข้าไป เป็นป่าเลยจ้ะ เอาง่ายง่าย เป็นป่าเลยบ่ต้องลักลี่เอาแต่ว่ามันหังอันนั้น มันหังอันเข้ากอบ่ได้มันหนีบกัน ยื่นแต่มือเข้าเอา คนไปเอาเบิดละอันทั้งในเป็นแปลนคนไปเอาเบิดก่อนได้ได้มาแค่นี้ สะอ่อนหน่อไม้ป๊าด ฝรั่งฝั่งโขงสะอ่อน ตั้งซากลากอยู่มือหนึ่งทายมือหนึ่ง เอามันก็เลยอยากเอายากแน่จ้ะ ทายก็ทายยากแน่ สั้นสายหลายเส้นเอาเพราะว่ามันมือหนึ่งก็จับกล้องมือหนึ่งก็หักเนาะ